สวัสดีค่ะ อ้อมจากรถดีอุบลนะคะ วันนี้มีรถสวยนะคะ เข้าใหม่มาแนะนำอีกหนึ่งคันค่ะ นี่เลยค่ะ นั่นก็คือ Nissan Almera นะคะ ตัวนี้เป็นตัวรุ่น Sportech นะคะ เกียร์ออโต้สีเทาดำนั่นเองค่ะ ปี 2020 นะคะ รถมือใหม่มากๆนะคะ แล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะคะ ซึ่งมาในราคาที่โอ้โห ถ้าได้ยินเราต้องร้องว้าวเลย ราคาเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะผ่อนเนี่ยถูกมากๆนะคะ ออกรถใช้เงินเพียงแค่ 20 บาท ผ่อนสบายๆ เดือนละ 5,058 บาทต่อเดือนนานสูงสุด 84 เดือนกันเลยทีเดียว และที่สำคัญนะคะ รถดีอุบลจัดให้นะคะ แถมฟรีประกันภัยชั้น 2 บวกให้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์บริการ รับประกันเครื่องรับประกันเกียร์อีก 1 ปีนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่าย ค่าจัดค่าโอน พรบภาษีนะคะ เราจัดให้เลยแล้วก็ผ่านการตรวจเช็ค 274 จุดเรียบร้อยแล้วด้วยมั่นใจในคุณภาพแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจนะคะ Nissan Almera นะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เพราะว่าปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ ด้านในเนี่ยดูเลยค่ะ กริบมากๆเลย คอนโซลพวงมาลัยต่างๆ ยังใหม่อยู่เลย และเบาะหนังนะคะทำความสะอาดง่ายคุณภาพดีสุดๆเลยค่ะ เกียร์ออโต้ด้วยนะ ขับง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ นี่เลย ด้านหลังของน้องเขานะคะ ห้องโดยสารตอนหลังก็คือกว้างมากๆหรูหราสุดๆเลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยไม่ต้องห่วงค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ใครอยากได้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ สีสวยมากเป็นสีเทาดำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ บริเวณด้านหน้าตัวเครื่องยนต์ของเขานะคะ ปี 2020 เครื่องยนต์ยังกริบอยู่เลย แล้วก็ไมล์น้อยอีกด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจเป็นเจ้าของต้องรีบเลยนะ ราคาเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้น แล้วก็ผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 กว่าบาทนะคะฟรีประกันภัยชั้น 2 บวก ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะคะ คันนี้นะคะ Nissan Almera นะคะ Sportech เกียร์ออโต้ของเราเนี่ยมีคันเดียวเท่านั้นนะคะ ช้าหมดอดไม่รู้ด้วยนะ รีบๆมาจองกันได้เลยค่ะ